สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 1 ตุลาคม 2567 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งตรงกับวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ความว่าพระท่านนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกรุงปักกิ่ง ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวจีนมีความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรือง เป็นที่น่ายินดีที่ได้เห็นว่าตลอดระยะเวลาเกือบ 5 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างประเทศไทยและจีนในฐานะมิตรและหุ้นส่วนที่ใกล้ชิดได้พัฒนารุดหน้าอย่างรวดเร็วด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจความเคารพยกย่องและความเข้าใจอันดีต่อกันพลังขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างกันเห็นได้ประจักษ์ชัดจากการแลกเปลี่ยนการเยือนระดับสูงที่ประสบผลสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเยือนประเทศไทยของท่านในปี 2565 รวมทั้งความก้าวหน้าในการสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนอันเป็นประโยชน์เกื้อกูลกันให้ขยายขอบเขตออกไปอย่างกว้างขวางและเข้มแข็ง หลายปีที่ผ่านมามีความสำคัญยิ่งในการส่งเสริมการเจริญเติบโตอันรวดเร็วของความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศของเราทั้งสองโดยมุ่งเน้นในด้านการค้าและการลงทุนธุรกิจการท่องเที่ยวการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานและอุตสาหกรรมข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความมุ่งมั่นร่วมกันแม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคอื่นใดเราจะยังคงร่วมมือกันอย่างไม่ลดละเพื่อขยายความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันในทุกระดับเพื่อประโยชน์สุขแก่ประเทศของเราและนานาประเทศต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9:05 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทรงเปิดงานเทศกาลศิลปะร่วมสมัยนานาชาติบางกอกอาร์ตเบียนนาเร่ 2024 ซึ่งจัดขึ้นทุก 2 ปีโดยปีนี้จัดเป็นครั้งที่ 4 ที่มูลนิธิบางกอกอาร์ตเบียนนาเล่ร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนกรุงเทพมหานครการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือ TCEB ภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นในหัวข้อรักษากายา Nurture Gaia มุ่งเน้นถ่ายทอดความหมายที่แตกต่างของธรรมชาติสะท้อนให้เห็นสภาพปัจจุบันกระตุ้นให้ฉุกคิดรวมทั้งมองหาวิธีใหม่ในการจัดการกับประเด็นปัญหาทางสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนโดยมีผลงานศิลปะร่วมสมัยจากศิลปิน 76 คนทั้งศิลปินไทยและศิลปินนานาชาติจาก 39 สัญชาติรวมกว่า 200 ชิ้นมาจัดแสดงณสถานที่สำคัญในกรุงเทพมหานครรวม 11 แห่งอาทิ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดอรุณราชวรารามระหว่างวันที่ 24 ตุลาคม 2567 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2568 สำหรับการจัดงานในปี 2565 มีผู้เข้าชมงานทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกว่า 17 ล้านคน ส่วนใหญ่ชมงานผ่านทางออนไลน์ ซึ่งช่วยกระตุ้นให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจจากการจัดงานกว่า 6,000 ล้านบาท อ้างอิงข้อมูลจาก TCEB จากนั้นทอดพระเนตรงาน Sustainability Expo 2024 เป็นงานนิทรรศการด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน จัดขึ้นเป็นปีที่ 5 ตั้งแต่วันที่ 27 กันยายน 2567 น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลก ในปีนี้ได้ขยายเครือข่ายพันธมิตรจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ภาควิชาการ มหาวิทยาลัย โรงเรียน ตลอดจนนานาประเทศ และองค์การสหประชาชาติ ร่วมแสดงผลงานด้านความยั่งยืน เพื่อสร้างสมดุลที่ดี เพื่อโลกที่ดีกว่าเดิม Good Balance Better World แบ่งพื้นที่การจัดแสดงเป็น 10 โซนอาทิ โซน Sufficiency Economy Philosophy นำเสนอองค์กรต้นแบบด้านความยั่งยืนโซน Better Living การปรับการใช้ชีวิตประจำวันเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โซน Kids Zone พื้นที่แห่งอนาคตของเยาวชน ผ่านการเล่นทดลองเรียนรู้ ในการนี้ฉายพระฉายาลักษณ์ที่มุมถ่ายภาพ ฮิปโปแม่มะลิ โดยทรงอุ้มฮิปโปแคระหมูเด้งจำลอง ซึ่งกำลังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกถึงความน่ารัก ทั้งนี้งาน Sustainability Expo 2024 จะจัดจนถึงวันที่ 6 ตุลาคม 2567 เวลา 14 นาฬิกาเสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกลินสารสินประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด นำคณะผู้บริหารบริษัทและผู้ชนะเลิศการประกวดภาพวาดระบายสีโตโยต้าหัวข้อรถยนต์ในฝัน Toyota Dream Car Art Contest ประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมผู้เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำคณะผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย เวลา 18:34 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลา2วัดมกุฏกษัตริยารามในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพนายมนูญมุกประดิษฐ์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากปอดอักเสบติดเชื้อเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2567 สิริอายุ 85 ปี นายมนูญมุกประดิษฐ์เป็นบุตรของนายกมลกับนางมานิตมุกประดิษฐ์เกิดเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2482 สำเร็จการศึกษาวารสารศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และดุษฎีบัณฑิตสาขาพระพุทธศาสนาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ด้านหน้าที่การงานได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิ เลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาปฏิบัติหน้าที่สนองพระเดชพระคุณด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เสมอมา ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางสุนันทามุกประดิษฐ์มีบุตรธิดา4 คน
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคต วันนี้เวลา 13:51 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์หน้าพระราชวังสรานรมเขตพระนครทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแล้วทรงจุดธูปเทียนถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2347 เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกับสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2394 ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในหลายด้านเพื่อความผาสุกของอาณาประชาราษฎร์และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติโดยทรงพยากรณ์การเกิดสุริยุปราคาได้อย่างถูกต้องจนเป็นที่ประจักษ์แก่ชาวโลกและได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนอกจากนี้ยังทรงวางพระบรมราโชบายด้านการต่างประเทศซึ่งองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาวัฒนธรรมสังคมศาสตร์มนุษยวิทยาการพัฒนาสังคมและการสื่อสาร และเมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่พระบรมราชานุสาวรีย์หน้าพระราชวังสรานรมสมาชิกราชสกุลสายรัชกาลที่ 4 รวม 27 ราชสกุลพร้อมทั้งหน่วยงานราชการกระทรวงได้ร่วมวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ นอกจากนี้ที่พระอุโบสถวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามสมาชิกราชสกุลสายรัชกาลที่ 4 ร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคตครบ 156 ปีซึ่งมูลนิธิเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประเทศชาติและราษฎรตลอดระยะเวลา 17 ปี 6 เดือนที่ทรงครองสิริราชสมบัติโดยวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นพระอารามหลวงประจำรัชกาลที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นทรงนำพระพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องในการพระราชพิธีต่างๆซึ่งแต่เดิมใช้แต่พิธีทางพราหมณ์อาทิพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2411 สิริพระชนมพรรษา 64 พรรษา
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในงานวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยปีที่ 131 วันนี้เวลา 13:26 นาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปทรงเป็นประธานในงานวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยปีที่ 131 ณ ธรรมสถานมหามกุฏราชวิทยาลัยอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม โดยมีพิธีทอดผ้าป่าเพื่อนำปัจจัยโดยเสด็จพระกุศลสมทบทุนการศึกษาสมเด็จพระสังฆราชเจ้าวาสนมหาเถระในพระสังฆราชูปถัมภ์ซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงตั้งไว้สำหรับประทานแด่พระสงฆ์สามเณรนักศึกษาในระดับปริญญาตรีประจำปีการศึกษา 2567 จากนั้นประทานรางวัลคุณสัมปันโนแก่ผู้มีอุปการะคุณต่อมหาวิทยาลัย รางวัลวิชาจรณสัมปันโนแก่บุคลากรดีเด่นพร้อมประทานทุนการศึกษาแด่พระสงฆ์สามเณรจำนวน 19 รูปและประทานของที่ระลึกแก่ผู้ร่วมโดยเสด็จพระกุศล โอกาสนี้ประทานพระสัมโมทนียกถาความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนามหามงกุฎราชวิทยาลัยขึ้นเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2436 เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถโดยมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงเป็นปฐมบุรพาจารย์ด้วยทุกๆพระองค์ล้วนทรงมุ่งหมายให้พระพุทธศาสนาสถาพรอยู่คู่โลกนี้และเป็นหลักชัยของบ้านเมืองไทยอยู่ตราบกาลนาน จากนั้นเวลา 16:07 น.เสด็จไปยังอาคารอรไทยเทพกัญญามูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในโอกาสครบปีการก่อตั้งมหามกุฏราชวิทยาลัยที่จัดขึ้นด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบรมราชูปถัมภ์และพระกรุณาธิคุณขององค์ประธานกำเนิดมูลนิธิซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2436 ตามพระดำริของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสเพื่อเฉลิมพระปรมาภิไธยในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเพื่อเป็นสถานที่ศึกษาพระปริยัติธรรมของพระภิกษุสามเณรและได้จัดตั้งเป็นมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ในปี 2476 โอกาสนี้ได้ประทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนในโรงเรียนเขตปริมณฑลรวม 14 โรงเรียนรวม 130 ทุน ปัจจุบันมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยได้ดำเนินการดูแลรักษาและจัดสรรผลประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมายและพระธรรมวินัยเพื่อบำรุงอุดหนุนการศึกษาพระปริยัติธรรมตลอดจนส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มั่นคงถาวร รวมทั้งช่วยเหลือกิจการอันเป็นสาธารณกุศลแก่พระภิกษุสามเณรและประชาชน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บ วันนี้เวลา 14 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่พลทหารกันตยศบินหริมและพลทหารอนุวัฒน์เหมราเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณหน้าบ้านพักในอำเภอตากใบอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2567 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่พลทหารกันตยศและพลทหารอนุวัฒน์รวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
มูลนิธิชัยพัฒนาเตรียมจัดงานเทศกาลน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดปีที่ 9 มหัศจรรย์น้ำมันดีต่อใจ วันนี้ที่ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์นายสุเมธตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานงานแถลงข่าวเทศกาลน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดปีที่ 9 มหัศจรรย์น้ำมันดีต่อใจซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานพระราชานุญาตให้มูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 27 ตุลาคม 2567 เพื่อประชาสัมพันธ์ถึงคุณประโยชน์ของน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดออกสู่สาธารณชนตามพระราชดำริด้วยน้ำมันเมล็ดคาเมเลียได้ชื่อว่าเป็นน้ำมันมะกอกแห่งโลกตะวันออกมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพและยังช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ราษฎรบนพื้นที่สูงและยังช่วยฟื้นฟูสร้างผืนป่าต้นน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์ โดยในวันที่ 18 ตุลาคมนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานพร้อมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสูตรอาหารที่มีน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดเป็นส่วนประกอบและทรงสาธิตการปรุงอาหารพระราชทานแก่ผู้ร่วมงานด้วย
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 วันที่ 1 ตุลาคม 2567 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกับสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2347 เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2394 โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2394 และมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีบวรราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าอิสเรศจุฑามณีในวันที่ 25 พฤษภาคม 2394 ขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชฐานะเป็นพระเจ้าแผ่นดินอีกพระองค์หนึ่งรัชกาลที่ 4 มีสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีเป็นพระอัครมเหสี และเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จากการที่พระองค์ทรงพระผนวดนานถึง 27 ปีได้ทรงศึกษาพระไตรปิฎกจนทรงแตกฉานและทรงตั้งธรรมยุติกนิกายขึ้นด้วยมีพระราชประสงค์เพื่อปฏิรูปและฟื้นฟูด้านวัดปฏิบัติของพระสงฆ์ให้มีความถูกต้องและเข้มงวดตามพุทธบัญญัติทั้งฝ่ายพระราชหฤทัยศึกษาด้านประวัติศาสตร์วรรณคดีปรัชญาศาสนาต่างๆภาษาต่างประเทศคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ด้วยพระองค์เอง นับตั้งแต่เสด็จขึ้นครองราชย์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อความมั่นคงดำรงไว้ในเอกราชของราชอาณาจักรซึ่งขณะนั้นลัทธิจักรวรรดินิยมของชาติมหาอำนาจตะวันตกโดยเฉพาะประเทศอังกฤษและประเทศฝรั่งเศสมุ่งมั่นแสวงหาอาณานิคมด้วยการขยายอำนาจเข้ายึดครองดินแดนต่างชาติทรงปกครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรมและทรงพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศอาทิทรงส่งเสริมให้ริเริ่มจัดการศึกษาสมัยใหม่โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จ้างคณะมิชชันนารีมาสอนภาษาอังกฤษในพระบรมมหาราชวังแก่พระราชโอรสพระราชธิดาและพระบรมวงศานุวงศ์ ด้านการต่างประเทศทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งคณะทูตไปเจริญทางพระราชมัยตรีกับประเทศอังกฤษและกับประเทศฝรั่งเศส นอกจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งชื่อประเทศว่าประเทศสยาม ทั้งมีพระราชกระแสให้สร้างพระสยามเทวาธิราชขึ้นเป็นเทพยดาศักดิ์สิทธิ์ผู้สิงสถิตรักษาประเทศสยามปัจจุบันประดิษฐานณพระที่นั่งไพศาลทักษิณในพระบรมมหาราชวัง ทรงพระราชดำริให้จัดสร้างโรงพิมพ์หลวงขึ้นในพระบรมมหาราชวังเรียกว่าโรงอักษรพิมพการเพื่อผลิตข่าวสารของทางราชการเผยแพร่ให้ราษฎรได้ทราบทั่วถึงกันโดยมีลักษณะอย่างหนังสือพิมพ์ข่าวใช้ชื่อว่าราชกิจจานุเบกษาซึ่งยังคงมีอยู่สืบมาจนถึงปัจจุบัน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงกระสาบสิทธิการขึ้นที่หน้าพระคลังมหาสมบัติในพระบรมมหาราชวังเพื่อผลิตเหรียญเงินราคาต่างๆใช้เป็นสิ่งแลกเปลี่ยนแทนเงินอย่างเก่าและทรงพระราชดำริให้สร้างเครื่องราชอิสริยาภรณ์ไทยขึ้นเป็นครั้งแรกรัชกาลที่ 4 ทรงเป็นนักดาราศาสตร์โดยทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงได้อย่างแม่นยำล่วงหน้า 2 ปีว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ 18 สิงหาคม 2411 มองเห็นได้ชัดเจนที่สุดที่บ้านว่ากอเมืองประจวบคีรีขันธ์และได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาครั้งนั้นหลังจากที่เสด็จพระราชดำเนินกลับมายังพระนครพระองค์ทรงพระประชวรเป็นไข้และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2411 สิริพระชนมพรรษา 64 พรรษาทรงครองราชย์ 17 ปี
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชวันที่ 1 และวันที่ 18 ตุลาคม 2567และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1-18 ตุลาคม 2567
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุลดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ